บอกวันขายครับเพื่อจะมีคนมาอุดหนุนยายเพิ่มเลย
อะไรอ่ะ
ยืดยืด
อ่ะเฮ้อให้พูดพูดใส่ว่าขายวันไหนบ้าง
เพื่อจะมีคนมาอุดหนุนเพิ่มครับ
เขาพูดได้เหรอ
พูดได้พูดได้พูดได้เลย
พูดได้เลยใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงฟูฟู
ขายวันไหนบ้าง
อ๋อขายวัน วันพุธ แล้วก็วันศุกร์ วันอาทิตย์นะคะ
เพื่อ
ตลาดบ้านนา
ที่มีสาม
แล้ววันนี้เราจะทำผัดถั่วกินกันนะครับ แต่ว่าเราจะไปอุดหนุนคุณยายกัน ส่งต่อความอิ่มใจนะครับ เพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านเนี่ยมาอุดหนุนหมูกรอบเรา แล้วก็อยากจะไปอุดหนุนคุณยายกันต่อ เพราะตอนนั้นเนี่ยขี่รถกลับบ้านจะไปเอาหมูกรอบนะครับ แล้วฝนตกเราก็เลยจอดพักใกล้ๆแถวนี้ เราเห็นคุณยายนั่งใส่เสื้อกันฝนขายผักตากฝนอยู่นะครับ วันนั้นไม่มีโอกาสได้อุดหนุน วันนี้เราก็เลยมาอุดหนุนแทนนะฮะ และถ้าหากคลิปนี้มีคนดูเยอะและมีรายได้มากพอนะครับ เราก็จะไปเหมาผักของคุณยายมาแจกพี่ที่มาซื้อหมูกรอบหน้าร้านนะครับ แล้วก็ฝากร้านคุณยายด้วยนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นคุณยายก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับผม อยู่ที่ตลาดนัดบ้านนา จังหวัดนครปฐมนะครับ
นี้เราจะทำผัดถั่วกัน ตอนนั้นกลับบ้านแล้วฝนตกเห็นแกนั่งขายตากฝนอยู่ก็เลย
ไม่มีลมด้วย
ใช่ใช่
ฝนตกแรงด้วยไม่เบา
ใช่แล้วแกปูกับพื้นเนาะเออแล้ว
ไม่มีแผง
ใช่แล้วใส่เสื้อกันฝนนั่งขายอ่ะไม่รู้จะขายได้ป่ะแต่วันนี้เนี่ยก็เลยจะไปอุดหนุนหน่อย
ก่อนที่เราจะไปอุดหนุนคุณยายนะครับ แล้วก็แวะซื้อชากันก่อน
ซื้ออะไรครับวันนี้
ชาไทยกับชาเขียวน้ำหวานวันนี้ยังไม่ได้กินไง
<laughs> แต่วัน แต่เขากินไปแล้วเป็นกระเจี๊ยบ
อ๋อ
กระเจี๊ยบแก้วเดียวน้ำสมุนไพร
ไม่นับ
ไม่เป็นไรซื้อมีชาโรตีแก้วละสามสิบห้าบาทนี่กำลังไปหาคุณยายนะครับไม่รู้คุณยายจะเก็บหรือยังเป็นไงชาอร่อยไหม
อร่อยมาก
<laughs>
ฟ้ามืด โอ้โห
ฝนแน่ตกหนักเลยคืนนี้กับ
หนักทุกวัน
เออกำลังผ่านหน้ามอศิลปากรนะครับไปทางข้างหลังมอโอเคไปไปไป
และตอนนี้เราก็ใกล้ถึงตลาดแล้วนะครับ ที่คุณยายขายอยู่ เมฆนี่ตั้งเค้ามาเลย ฝนน่าจะตกหนักแน่ๆคืนนี้ และที่นี่คุณยายบอกว่าชื่อตลาดบ้านนานะครับ อยู่จังหวัดนครปฐม และตอนนี้เราก็อยู่ทางเข้าหน้าตลาดแล้วนะครับ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นคุณยายนั่งขายกับพื้นอยู่เลยนะครับ
นี่แหละนี่แหละ
นั่นไง
ขวานี่แหละ
ใจรวยหรือเปล่า
ยายรวน
รวยอยู่แล้วหรือเปล่า
สงสัยจริงๆยายเทรดหุ้น
จริงๆยายอาจจะเทรดหุ้นอยู่ตอนนี้แต่แค่มาขายแบบว่าเออเอากำไรชีวิตสนุกสนุก
ใช่ อืม จริงๆยายเทรดได้วันละแสน
เออ ไม่เป็นไรหรอกนะ
เป็น
<laughs> ยายช่วยหนูด้วย
<laughs> เป็นอยู่
ไหนเดี๋ยวสิมีถั่วไหมยายมีถั่วเปล่า
มีถั่วไหม
มีถั่วไหม มีอยู่แล้วแหละ
โอ้ยตลาดใหญ่อยู่ดูหมูในนี้
เฮ้ยดอกสโหน่ป่ะหรือว่าอะไรหรือว่าอะไร
ใช่ กินไข่เจียวไหมล่ะ
เออ
ไม่มีถั่วทำไงโอ้มีมะเขือเทศกับพริก
เฮ้ย <laughs>
ขายยังไงคะ
ที่เหรอสิบบาท
สิบบาท
สิบบาท
มะเขือเทศอะค่ะ
สิบบาทนี่เท่าไหร่
ฝานเอาเนาะ
เออเออสิบบาท อันนี้โอ้
ดูอันนี้ดีที่สุด
อันนี้อะไรอะคะดอก
เฮ้ย
ตรงสโน
นี่บอกแล้วดอกสโหน่
สโหน เอาไหมกินไหม
ทอดไข่อร่อยนะคะ
เออทอดไข่อร่อย
เอาปะ
เอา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 
อันเนี้ยอย่างละสิบบาทเหรอคะ
เอออย่างนี้
อ่ะอันนี้
สิบบาท อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรครับ
เขาเรียกบ้านนา
อ๋อตลาดบ้านนา
จ้ะ
ครับผม
มะนาวด้วยใช่ไหม
โอ้มะนาว
ด้วย
ครับ
จ้า
เอาดอกสโหน่ไหม
เอา
อ่ะ
ทอดไข่
โอเค
สามอย่าง
อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อติด เอาด้วยป่ะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
หำป้อม
อ๋อมะขามป้อมเอาไป
อ๋อกินไม่เป็นกินยัง
เอาไหม
กิน
ไง
นั่นน่ะ
มันจะ
น้ำชุ่มคอดีหวานชื่นใจ
จริงเหรอมีคนบอกว่ามันขม
ใช่ใช่ใช่ มันจะหวานหวานแบบถ้า
เอานะ
ถ้ากินกับน้ำ
ทานแล้วก็
ลองลองกินดูสิ
ทานน้ำ
อ่าอ่าได้ได้เอาด้วยค่ะ
ใช่ใช่
น้ำด้วยนะ
ต้องปอกเปลือกไหมอ่ะ
ปอก
กินเลยกัด
อย่างเงี้ย
กัดเลย
ถอเอามีดถอก
อ่า
อ๋อ
ทานแล้วทานแล้ว
เป็นเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ ฮะ
สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบบาท
อ่าไม่ใช่ห้าสิบหรอ มีพริกมะเขือเทศมะนาวสโหน
อ๋อมะนาวด้วยเหรอ
ใช
ใช่ใช่มะนาวด้วยครับ
่
เนี่ยเนี่ยมะนาว
มะนาวเท่าไหร่
อ๋อมะนาวสิ
อ่ะ
สิบบาทห้าสิบบาท
ห้าสิบ
<laughs> ยายมาทุกวันที่ตลาดเปิดเลยไหมครับ
อ๋อวันพุธมา
อ๋อมามาทุกวันเลยใช่ไหมครับ
มาทุกวัน
อ๋อ
ถึงว่าพรุ่งนี้พรมมาเดือแล้ว
พุธศุกร์อาทิตย์
อ๋อพรุ่งนี้ไปพรมเดือ
อ๋อ
จ้ะทุกวันจันทร์พรมมาเดือ
อ๋อ
อ๋อ
วันจันทร์พรมมาเดือมีพฤหัส แล้วก็จันทร์
จันทร์พฤหัสพงมะเดือแต่พุธ
อ่า อ่าเดี๋ยว
ที่นี่มีสาม
ศุกร์อาทิตย์ที่นี่
เดี๋ยว
ที่นี่พุธ
เดี๋ยวเดี๋ยวกันครับ อ่ะบอกฝากบอกเพื่อจะมีคนมาอุดหนุนยาย
อะไรนะ
บอกวันขาย
บอกวันขายครับเพื่อจะมีคนมาอุดหนุนยายเพิ่มไหม
อะไรอ่ะ
ก็ยืดยืด
อ่ะ
นี่เหรอ
ให้พูดพูดใส่ว่าขายวันไหนบ้าง
เพื่อจะมีคนมาอุดหนุนเพิ่มครับ
เขาพูดได้เหรอเนี่ย
พูดได้พูดได้พูดได้เลย
พูดได้เลยใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ใส่ตรงฟูฟู
อ๋อแล้วหนูมีใช้เหรอมาให้ยายเหรอ
พูดพูด ไม่ให้พูด
อ๋อจ้ะ
ถ้ายายพูดอย่างงี้ <laughs> ยายพูดอย่างงี้เพื่อจะมีคนมาอุดหนุนยายเพิ่มไงครับ
จ้าจ้า อ๋อเวลาพูด
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
พูดดังๆใช่ไหม
ไม่ต้องดังก็ได้ครับแค่ติดปาก
อ๋อแล้วทำไงพูดอ่ะ
นั่นแหละไว้ตรงนี้แล้วก็พูดเลย
ก็บอก
อ๋อพูดว่าไง
ว่าขายวันไหนบ้าง
บอกว่า ขายวันไหนบ้าง
อ๋อขายวัน วันพุธ แล้วก็วันศุกร์ วันอาทิตย์นะคะ
อ่า
จ้ะ
ที่ที่นี่
จ้ะ
อ๋อเพื่อน
ตลาดบ้านนา
ที่นี่มีสาม ไอ้ ลำพญามีวันวันเสาร์ แล้วก็มีวันอังคาร
อ่า
วัน นู่น
อ่าครับผมเพื่อจะมีคนมาอุดหนุนเพิ่ม
นี่ลำพญาค่ะ
ครับผม
อันนี้อ่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เพื่อจะมีคนมาอุดหนุนยายเพิ่มเยอะๆครับขอบคุณครับ
อ๋อจ้ะ
บ๊ายบายขอให้ขายดีครับผม
เท่าไหร่
ขีดละหกบาทไปเลย ขายขาดทุนด้วย
โอ้ย
อืม ขายขาดทุน
ตองก็ยี่สิบสามสิบบาทนั่นแหละ
อืม
เอาใหญ่หน่อยอ่ะอันนึง
ขายทุกๆไปเลย
ถั่วด้วยจ้า
จ้ะ
นี่โอ้มาเริ่มเทิมเลยสิสิบบาทเองนะครับเนี่ย
ถั่วถูกมั้งตอนนี้
เนี่ยยี่สิบห้าบาท
โอ้
อ่าได้ครับมา
ขายขาดทุนเลย
เออ
เยอะมาก
โอ้
ทุนกลับ
เยอะมาก
เยี่ยม
โอเค
สามห้าบาท แล้วเขือแตงเอาไหมถุงละสิบบาทนะ
มันคืออะไรวะเธอ
มะเขือแตงแตงร้านหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้บวบ
สิบบาทเองเนี่ย บวบหอมสิบบาท มะเขือแกงไงลูกสิบบาท
อ๋อมะเขือแกงไม่
มะเขือเปราะมะเขือเปราะ
สิบบาทเอง
เอา
ไม่เอาครับเอาแค่นี้ครับ
ไม่รู้จะไปทำอะไรดี
แค่นี้อะลูก
แค่นี้ครับผม
ค่ะ แตงปะแตงปะ
อ่าอ่าแตงด้วย อันนี้แตงแตงแตงกวาหรือเปล่า
ตั้งร้าน
แตงร้านนะ
อ่า โลละสามห้าอ้าวเลือกเอา
เอาสองสามลูกอะ
เอาลูกไหนดี
เอาลูกที่นี่เนี่ย
นี่นี่เออ
ดูมันยังเย็นอยู่เลย
ใช่
แตงนั้นเอาไปทำส้มก็อร่อย
อืม
อ๋อที่เขาตำแตงอ่ะ
นี่นี่นี่สวยๆ
เอออะ
โอเค
นี่ค่ะ
มีขิงมี
ขิงอะไร
ข่าเอ้ยขมิ้นหรือเปล่า
ขมิ้น
ขิงขิง
ขิงเอาอันนี้ก็ขิงเหรอครับ
อันเนี้ยค่ะอันนั้นนะขิง
อ๋อ
ขิงหมดเลย
เอาจริงเหรอ
<laughs>
<laughs> ขิงอ่อนขิงแก่มั้ง
เออใช่ ขิงอ่อนขิงแก่ อันนี้ยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบ
ยี่สิบ
สี่สิบห้า
ห้าสิบห้าบาทโอเค
หกสิบ
ไป
อีกสี่สิบบาท
จ่ายตลาด กินได้อีกหลายมื้อ
<laughs> ใช่ถูกไหมยังยังไม่ถึงร้อยเลยมั้งเอ้ย
หกสิบหนึ่ง
ใช่ไหม
ใช่
ร้อย
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ เอาไปผัดผัดนะคะ
เนื้อ อ๋อมีแค่นี้
เหรอ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะทำฉันสวยเนาะ
อืม ข้าวหมูกรอบอร่อยเลย ไปกลับ
ทำพรุ่งนี้ได้อีกนะเนี่ย
โหโคตรเยอะเลย
จริง
เออ
หมูกระเทียมผัดถั่วผัดบรอกโคลีตำส้มทั้งหมดเหรอห้าสิบห้าห้าสิบร้อยห้าร้อยห้าบาทเลยได้ตั้งสามสี่เมนูอะ
ห้าสิบห้า ร้อยห้าบาท โคตรเยอะ เออไปกินได้หลายวันอะ
หลังจากที่อุดหนุนคุณยายแล้วนะครับแล้วก็แวะซื้อหมูแล้วก็กลับหอกันดีกว่า
นี่ได้มาเยอะเลยครับนี่ ถั่วแตงร้านมะเขือเทศพริก
บรอกโคลี
บรอกโคลีมะขามป้อมด้วย <laughs> ดอกสโหน่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าบาทอ้าวผัดถั่วเริ่มทำได้กระเทียมน้ำมันหอยน้ำตาลน้ำปลาแค่นั้น
น้ำมัน ถั่วเหรอ
ถั่วหมูแค่นั้นแหละรสดีนิดนึง โหเชฟมือหนึ่ง ควงกระทะ
มาเรามาเริ่มผัดถั่วกันดีกว่าขั้นตอนแรกก็เจียวกระเทียมให้หอมเลยนะครับให้เหลืองเป็นสีทองเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่หมูลงไปผัด
นี่ ตามชอบเลย
พอหมูเริ่มสุกเราก็เริ่มมาปรุงรสกันเลยดีกว่าใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะครับจากนั้นตามด้วยน้ำตาลทรายใครชอบหวานมากก็ใส่มากใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยนะฮะตามด้วยน้ำปลาอันนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวต้องใส่ผงปรุงรสอีกนี่แล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสนะครับจากนั้นก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับสุดท้ายก็ใส่พระเอกของเราลงไปนะครับคือถั่วฝักยาวที่หั่นแล้วนะฮะจากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับผัดจนกว่าถั่วฝักยาวจะเฉานะฮะแล้วก็ตักใส่จานเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับทานได้
เรียบร้อยนะครับผัดถั่วจากเตาร้อนๆสดๆไป
เด็กหอเวอร์
โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวจะกินข้าวกันละนี่เรียบร้อยแล้วครับนี่ผัดถั่ว
อร่อยมาก
ส้มตำเป็นไงบ้างลองชิมดูสิ
อร่อยสุดๆ
ข้าวนี่ก็หุงเองทุกอย่าง อือหือ
อือหือ
ไง
อือหือ
กินกับแตงมีขนมจีนด้วยวันนี้
อื้อหือ
Very good เดี๋ยวเรากินส้มตำ
มื้อที่สุกที่สุด
อืม
อืม อร่อยมากแซ่บโอเคครับ วันนี้ก็เท่านี้แล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเจอกันคลิปต่อไป